มันเอาไปของมันหมดมันเคมหมดทุกอย่าง แปดแบบเออผ้าไทยแปดแบบนั่นน่ะ เป็นผลงานของพระพันปีนะท่านทำไว้ พระพันปีท่านทำไว้อีเขมรจะมาชุบมือเปิบมันจะมาชุบมือเปิบ มันจะมาชุบมือเปิบ อืม มันจะมีอีอีเจ้าหญิงกำมะลอของมันอยู่คนหนึ่งอะที่เป็นญาติห่างๆของ ของ เอ่อเจ้ากัมพูชาตอนเนี้ยนะ ใส่ชุดไทยฉ่ำเลยนะ ใส่ใส่ชุดไทยฉ่ำเลยมันจะมีองค์หญิงของมันอยู่องค์หนึ่งอะเนี่ยองค์หญิงกำมะองค์หญิงห่างๆของมันอะ องค์หญิงอุปโลกของมันอะ เออนั่นแหละ พยายามใส่ชุดไทยพยายามใส่ชุดไทยอืม จะเคมไงจะเคมไง <laughs> ไม่ไหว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 จริงๆไม่ไหวไม่ไหวอะ ต่างคนต่างอยู่เหอะ <laughs> ทหารถึงกับขึงสแลนเลยอะ ต่างคนต่างอยู่เหอะไม่งั้นมันยั่วยุอยู่นั่นแหละ ไม่งั้นมันก็หาเรื่องยั่วยุหาเรื่อง เราไม่ได้ไปอยากมีปัญหากับมันที่ไหนล่ะพวกเราอยากมีปัญหากับมันเหรอใครจะไปอยากมีปัญหากับมัน เราไม่ได้เป็นประเทศที่ต้องรู้สึกว่าเราจะต้องไป ไปอยากทะเลาะต่อยตีอะไรกับมัน ใช่ปะล่ะประเทศเราเป็นประเทศที่อู่ข้าวอู่น้ำใช่ปะล่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งไปแย่งชิงเอาทรัพยากรอะไรจากประเทศมันเราไม่มีความจำเป็นเลย บ้านเมืองเราก็อุดมสมบูรณ์ เศรษฐกิจเราก็พอตัวอยู่ <laughs> มีแต่มันเดี๋ยวต้องมาพึ่งพาเราเออล่าสุดล่าสุดอินฟูเขมรคนหนึ่งมันจะแบนสตาร์บัคอีกแล้วนะ มันจะแบนสตาร์บัคอีกแล้วมัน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 ขึ้นแคมเปญมันจะแบนสตาร์บัคอีกแล้วเพราะว่ามันอ่ะ มันน่าจะไปนั่งกินกาแฟในร้านนั่นแหละแล้วมันก็เห็น เอ่อนมนมที่สตาร์บัคใช้อ่ะ เป็นนมที่นำเข้าจากไทย <laughs> มึงเออนะ แบนอเมซอนไม่พอจะแบนสตาร์บัคอีกมึงไปถามอีวุ้นเส้นก่อนนะถ้ามึงจะแบน มึงไปถามอีวุ้นเส้นให้ดีก่อนนะถ้ามึงจะแบนสตาร์บัคอ่ะเออเพราะว่าพ่อมึงกินอยู่ทุกวัน <laughs> มึงเออมึงจะปั่นอะไรมึงไปถามพ่อมึงก่อนว่าพ่อมึงอนุญาตให้แบนหรือเปล่า <laughs> มึงจะแบนทุกอย่างเลยเหรอมึงจะแบนทุกอย่างแล้วมึงจะกินอะไรมึงก็ปลูกกาแฟเองเถอะไป มึงปลูกกาแฟเองเถอะไปของเรายังมีกาแฟพันธุ์ไทยนะ <laughs> ของเรายังมีกาแฟพันธุ์ไทยนะของมึงมีกาแฟพันธุ์เขมรหรือเปล่าหรืออาจจะมีก็ไม่ทราบ <laughs> เออพ่อมึงยังถือกาแฟศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เลยพ่อมึงยังถือสตาร์บัคศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เลย เออแล้วทำเป็นต้องโชว์โชว์นะ แล้วมันไม่รู้เหรอไออีวุ้นเส้นอ่ะเวลามึงมึงโปรโมทสตาร์บงสตาร์บัคอ่ะมึงดูด้วยว่าประชากรในประเทศมึงมีกำลังในการซื้อหรือเปล่า เราไม่ได้พูดว่าบูลลี่หรือดูถูกนะแต่เราพูดตามข้อเท็จจริงเพราะว่ากาแฟสตาร์บัคมันเป็นกาแฟที่มันค่อนข้างมีราคา มันค่อนข้างมีราคานะ <laughs> เวลามึงโปรโมทมึงสงสารประชาชนในประเทศมึงด้วยนะเขาจะมีกำลังแดกแบบมึงหรือเปล่า <laughs> มึงคิดว่าแก้วละสิบบาทยี่สิบบาทเหรอกาแฟสตาร์บัค เออ ตลกเออมีแต่มันแดกได้อยู่คนเดียวอะ <laughs> จริง ตลก เปิดมาแล้วก็ตลกมีแต่ข่าวตลกแล้วก็ใครอีกรู้นักร้องอีกคนนึง อีนักร้องนี่ก็ชอบเอาเพลงไทยอ่ะเอาเพลงไทยไป เขาเรียกว่าอะไรไปไป cover cover เป็นเป็นเอ่อเอ่ออะไรอ่ะ เอาเพลงไทยทำนองไทยแต่ไป cover เวอร์ชั่นเขมร เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาเขมรล่าสุดก็ออกมาบอกว่าจะไม่ร้องเพลงพวกนี้และแบนแบนเพลงตัวเองที่เอาไปร้องเป็นเวอร์ชั่นเขมรก่อนที่มึงจะแบนนะมึงควรละอายใจก่อนไหมที่มึงก๊อปเพลงเข้าไปอ่ะแล้วมึงเอาไปร้องเป็นภาษาบ้านมึงเหมือนกับเป็นเพลงมึงเองอย่างเงี้ย มึงก็ต้องตื่นก่อนนะเออมึงมึงพูดมาแบบเหมือนแบบภาคภูมิใจมากเลยจะไม่ร้องเพลงไทยแล้วแบนหมดเลยเพลงที่เคยเอามาร้อง ก่อนที่มึงจะแบนมึงก็ต้องละอายใจก่อน นะคะเออที่มึงเอาเพลงเข้าไปดัดแปลงเนี่ยเขาอนุญาตให้มึงหรือเปล่า <laughs> ทำไมมึงไม่คิดเองอ่ะ มึงไม่คิดเองอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย คนสวัสดีค่ะ เออนะแต่ละเรื่องแต่ละราวบ้านสวยแล้วสวยอะไรล่ะดูข้างหลังสินั่งร้านเต็มไปหมด นั่งร้านเต็มไปหมดนี่ได้อาศัยอันนี้ช่างนะเนี่ยนี่เก้าอี้พระที่นั่งนี่เห็นไหมเก้าอี้พระที่นั่ง <laughs> ช่างทำไว้ ดีเลย เออเป็นเก้าอี้พระที่นั่งนั่งสบายใจไป <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะเออส่งของขวัญหน่อยรักมากรักมากๆนะมาเลยเก้าอี้หลุย เก้าอี้หลุยค่ะเก้าอี้หลุยอย่างดี พี่แพรรี่สร้างบ้านใหม่เหรอโอ้โหสร้างมาตั้งเป็นสองปีสองปีแล้วไปอยู่ไหนมาคะเนี่ย ตั้งแต่ถมดินมาเนี่ยประมาณสองปีแล้วเนี่ยแต่บ้านน่ะเพิ่งสร้างปีนี้ อืม อืมมีแต่เรื่องตลกตามข่าวเขมรแล้วมีแต่เรื่องตลก ได้เจอแพรรี่วันอาทิตย์ดีใจจังอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะยี่สิบสามใช่ไหม ยี่สิบสามใช่ไหมคะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ยี่สิบสามเนาะใช่ไหม ดิฉันก็จำวันไม่ได้ อืมล่าสุดอีอะไรอ่ะอีแวนด้าใช่ไหม อีแวนด้านักร้องมันอ่ะ โดนโค้กนี่นี่โค้กโค้กโค้กถอดออกจากสปอนเซอร์ไปแล้ว โค้กถอดออกจากสปอนเซอร์ไปแล้ว <laughs> เพราะมา call out ประเด็นเรื่องการเมืองไง มึงจงรู้ไว้เลยเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะถ้าทำไมลิซงลิซ่าอะไรใดๆที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังๆเขาถึงไม่สามารถออกมาพูดในประเด็นที่มันละเอียดอ่อนได้เพราะว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ เขาเป็นพรีเซนเตอร์ เออ อีแวนด้านะคะเออ นะ <laughs> นะ มึงก็ต้องรู้ไว้ก่อนเออพูดเหมือนแบบตัวเองไม่ติดไม่ติดพรีเซนเตอร์ เออนะถ้าจะ free speech free speech ได้ค่ะแต่ว่าหล่อนต้องไม่เป็นพรีเซนเตอร์อะไรแล้วหล่อนพูดได้เต็มที่เลย แต่ถ้าหล่อนเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ยโอ้โหไปพูดละก็นั่นแหละ นะคะก็ก็ต้องทำใจอะเพราะว่าเขาก็ปลดแน่นอนเพราะว่ามันมีผลกระทบในทางการค้าเขา คนเป็นพรีเซนเตอร์มันต้องเป็นคนของทุกทุกพวกได้ เป็นคนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ค่ะเขาเสียหายทางการค้าใครเขาจะเอาล่ะ ใครเขาจะเอาเขาก็ต้องถอดอยู่แล้ว ถ้าทำให้เขาเสียให้ถ้าทำให้แบรนด์เขารู้สึกว่าเขาเสียลูกค้าเขาเสียลูกค้าไปไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามแต่ หรือมีคนแบบประท้วงหรืออะไรใดๆนิดนึงเขาก็ถอดแล้ว พวกพวกไอ้แบรนด์ดังๆมันอ่อนไหวจะตายมันไม่ได้สนใจหรอก เขาไม่ได้สนใจหรอกนะพวกพวกแบรนด์สินค้าแบรนด์ดังๆอ่ะเขาไม่ได้สนใจหรอก เขาสนใจแค่ยอดขาย เขาสนใจแค่ยอดขาย <laughs> ก็ไม่ได้สนใจตัวคนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์นะมีปัญหาปุ๊บเขาถอดทันที มีปัญหาปุ๊บเขาถอดทันทีค่ะ เออแวนด้าฟังพ่อ <laughs> วุ้นเส้นเครียดเลยแวนด้าฟังพ่อแบนโค้กไม่ได้นะลูก <laughs> เอออดทนนะลูกอดทนนะแต่เราไม่สามารถแบนโค้กได้นะลูก <laughs> ลูกต้องอดทนแล้วนี่มันคือการเสียสละมันคือการเสียสละเพื่อชาตินะลูกลูกเสียสละไปก่อนแต่พ่อไม่ต้องเสียสละเพื่ออะไรเลย อืมเข้าใจไหม ลูกต้องเสียสละนะแต่พ่อไม่ต้องเสียสละเลย พ่อไม่ต้องเสียสละเลยใช่ไหมครับประกรณ์ศรี เดี๋ยวเอารูปประกรณ์ศรีที่ถือโค้กลงดีกว่า เดี๋ยวดูก่อนมีคนกดกระดิ่งเหมือนว่า อ้าวไม่ใช่เหรอ นึกว่าไอ้ไอ้ตาเอาวันนี้มา พูดได้ดี แป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันไปซื้ออะไรนะให้มันไปซื้อ อยากกินน้ำเต้าหู้ อยากกินน้ำเต้าหู้กับอยากกินน้ำขิงทุกคนดิฉันจะลองไม่กินข้าวเย็นนะ สักเดือนหนึ่งเดี๋ยวรอดูว่าผลว่าน้ำหนักจะลงเท่าไหร่ จะพยายามไม่ไม่กินข้าวเลยไม่กินข้าวเลย จะกินเป็นพวกน้ำที่มันไม่ น้ำที่มันไม่หวาน บ้านสวยมากก็ธรรมดาแหละค่ะ ธรรมดาแหละนะคะ มันเป็นบ้านขององค์หญิง มันเป็นบ้านขององค์หญิงค่ะ นี่เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนเมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาแล้วนะแดดร่มแล้วทุกคนนี่เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้นี่ที่นั่งเห็นปะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ เออ ไม่ถือศีลแปดหรอกค่ะไม่ถือศีลวันไหนอยากกินก็กินถ้าถือแล้วมันต้องมันต้องงดแบบเป็นกิจจลักษณะ ไม่อยากบังคับตัวเองเดี๋ยวเผื่อวันไหนแบบหิวหิวก็กิน ถือศีลห้านี่แหละ ถือศีลห้านี่แหละค่ะ เออ นี่เห็นไหมนกนี่เห็นไหมนี่นี่ นี่นก นกมา นี่ ใช่งดแป้งงดน้ำตาลค่ะ ก็กินกาแฟก็กาแฟศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะที่ดิฉันทาน อืมถือศีลห้าก็พอละ ถือศีลห้าก็ยุ่งยากละไปทุกคนลงไปข้างล่างกันไปให้อาหารปลากันไปหกโมงละ ไปให้อาหารปลากันเถอะ พอหน้าทุเรียนไม่ต้องขาดลดปริมาณเอาใช่ใช่ใช่ ลดเอาพยายามลดเอา กินโปรตีนพืชแทนได้ค่ะเดี๋ยวพยายามกินถั่วแล้วกันพวกถั่วเหลืองเนาะ พวกถั่วถั่วเหลืองพวกอะไรพวกนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเช็ดกล้องก่อน เห็นบันไดแล้วเจ็บเข่าแทนไม่ต้องเจ็บเจ็บทำไม ออกกำลังซะบ้างเถอะค่ะนะธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมือสร้างตีนมาแล้วก็อย่ารักสบายกันนักเลยมันจะ มันจะเป็น มันจะเป็นโรค มือหงิกมือหงิกเท้าหงิกกันไปหมด นะคะขยันเดินกันบ้างเถอะมีแรงเดินเดี๋ยวป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วจะมานึกถึงตอนที่ อยากเดินแล้วเดินไม่ได้นะคะ ตอนมีกำลังเดินได้ก็เดินไปเถอะออกกำลัง เดินไปเถอะ ไม่ได้สร้างให้คนแก่ขึ้นค่ะสร้างให้ตัวเองขึ้นค่ะ คนแก่อยู่ข้างล่างขึ้นไปทำไมไม่ต้องขึ้น สามสิบอย่าเพิ่งขี้เกียจเลยค่ะ มีกำลังก็เนี่ยดิฉันเดินหมดบ้านดิฉันมีแต่บันไดอันนี้ก็บันไดอันนู้นก็บันได สมัยเป็นพระอ่ะ ดิฉันอยู่ชั้นสี่นะคะทุกคน ดิฉันอยู่ตึกอ่ะตึกสาไอเขาเรียกว่าตึก กุฏิอ่ะกุฏิที่อยู่นะ มันเป็นชั้นอ่ะ ดิฉัน ดิฉันเดินขึ้นอ่ะชั้นสี่นะเดินทุกวันเลย มาเร็ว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  มาเร็ว มาเร็วเร็วให้ไว โน่นโน่นไปตรงโน้น ไปตรงโน้น อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ อุ้ยทำไมตัวใหญ่กันจังไปตรงโน้นเร็ว เดี๋ยวแก่แล้วค่อยทำอันนี้ทำลิฟต์ขึ้น เดี๋ยวรอแก่ก่อนค่อยทำลิฟต์ขึ้นแต่จะได้อยู่แก่หรือเปล่าบางทีอาจจะตายก่อนก็ได้นะคะชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอน ถ้ามีโอกาสแก่ก็แสดงว่ามีบุญ แต่ถ้าตายก่อนก็แสดงว่าทำบุญมาแค่นี้ ไป อืม โน่นโน่น นี่ทุกคน น้ำเยอะมากเพราะว่าฝนมันตก ฝนตกค่ะทุกคนฝนตกอีกแล้วดูดิ ดูดิน้ำจะท่วมนี่ละ น้ำจะท่วมนี่ละ งบเงียบงบเงียบไปแล้วไปแล้ว เร็วเร็วได้เวลากินข้าวแล้วไปทางนู้นไม่ต้องมาทางนี้ ไปโน่นโน่นตรงนู้นเออ นู่นเต่าค่ะเต่าอยู่ตรงที่เห็น ไป ไป สมัยสาวๆอยู่ชั้นสี่ตอนนี้ไม่ไหวเข้าใจค่ะบางที อายุมากกำลังมันก็ถดถอยไปค่ะความแข็งแรงมันก็ไม่มี กำลังก็ไม่มีแล้วก็อยู่สูงมากก็ไม่ดีนะคะคนแก่อันตรายพัดตกบันไดนี่ก็จบเลยนะพัดตกบันไดอะ พัดตกบันได ถ้าตกบันไดเนี่ยจบเลยล้มก็จบเลยคนแก่นี่ห้ามล้มเด็ดขาดนะคะ ที่ต้องระวังเลยก็คือการล้มคนแก่เนี่ย ห้องน้ำห้องน้ำแล้วหนึ่งบันไดแล้วหนึ่ง อันตรายมากเลยผู้สูงอายุอ่ะ บันไดกับห้องน้ำอ่ะ ขั้นขั้นที่เดินไม่เสมอกันพื้นไม่เสมอกัน อันตรายมากเลยค่ะต้องระวัง ล้มทีนี่ก็ เห็นล่าสุดไหมคะสมเด็จพระสังฆราชอ่ะ ไปน่าจะไปงานฉันเพลแล้วก็ น่าจะแบบ กำลังกำลังขา มันอ่อนแรงล้มนะคะสมเด็จพระสังฆราช แต่ว่าเห็นแถลงการแล้วก็ไม่ได้ทรงเป็นอะไรมาก แต่ต้องระวังคนที่ดูแล ราชท่านก็ ชันษาก็เยอะละพระชันษาก็ไม่น้อยละเก้าสิบแล้ว ต้องระวังคนแก่ต้องระวังค่ะ เพราะล้มแล้วล้มอ่ะมันไม่เป็นอะไรมากหรอกแต่ถ้าหัวน่ะศีรษะต้องระวัง ศีรษะฟาด